ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานเก่าของผมเองที่เคยปล่อยในช่อง V2 และ V3 และ X-Men เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI วันนี้ผมจะมาบรรยายเรื่องทหารเรือนีโอ กองทหารธงดำแห่งนิวเวิลด์คลิปนี้อาจจะเป็นข้อมูลซ้ำแก่ผู้ฟังนะครับ ทหารเรือนีโอ กองกำลังใหม่ที่ก่อตั้งโดยเซตโตจากเรื่องวันพีซมีบทสำคัญในวันพีซ The Movie Film Z ภาษาอังกฤษเรียกว่า Z นะครับ สัญลักษณ์ของทหารเรือนีโอ ดัดแปลงมาจากสัญลักษณ์ของกองทัพเรือ โดยกลับด้านและใช้เสื้อคลุมเป็นสีดำ กลุ่มทหารเรือนีโอก่อตั้งขึ้นเพื่อล้างบางโจรสลัดบนโลกให้หมดสิ้น เป้าหมายหลักของกลุ่มคือการทำลาย End Point ทั้ง 3 แห่งในนิวเวิลด์เพื่อทำลายสมดุลของทะเล อันเป็นต้นกำเนิดที่ก่อให้เกิดโจรสลัด แต่กลุ่มก็ต้องสลายลงไปหลังจากเซตโตตายลง สมาชิกสำคัญในกองทหารเรือนีโอ คนที่ 1 เซตโต เซตโตเป็นชายสูงอายุวัย 74 แต่ร่างกายยังแข็งแกร่งกำยำเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ ความแข็งแกร่งของเขาทำให้ได้รับฉายาเซตโตแขนดำ ในอดีตเขาเป็นคนที่น่านับถือมาก โดยเฉพาะความจริงจังและยึดมั่นในคุณธรรม ภายใต้ธงสัญลักษณ์ของรัฐบาลโลก เซตโตผู้ก่อตั้งกองทหารเรือนีโอ บนพื้นฐานความเกลียดชังของโจรสลัด เซตโตเคยเป็นถึงพลเอกผู้ยิ่งใหญ่และเป็นที่เคารพในกองทัพเรือ แต่เขาถูกรัฐบาลโลกหักหลัง จึงได้ถอนตัวออกไปเพื่อก่อตั้งทหารเรือนีโอจะได้ทำลายทะเลในนิวเวิลด์โดยไม่สนว่าผู้บริสุทธิ์จะได้รับผลกระทบหรือไม่ คนที่ 2 ไอเป็นรองผู้บัญชาการกองทัพเรือนีโอ และเป็นมือขวาของเซตโตที่ติดตามเซตโตมาอย่างยาวนาน ไอเป็นหนึ่งใน 3 คนที่รอดตายจากเหตุการณ์เลวร้ายที่ทหารเรือถูกโจมตีอย่างย่อยยับ เธอเป็นคนเข้มงวดและจริงจังตลอดเวลา จึงไม่ค่อยปรากฏรอยยิ้มของเธอให้เห็นสักครั้ง ไอได้เห็นความโหดร้ายของโจรสลัดและรัฐบาลโลกมามากมาย เธอจึงติดตามเซตโตออกมาสร้างนีโอกองทัพเรือ เธออุทิศตนให้กับเซตโตและจะทำภารกิจทุกอย่างตามที่เซตโตต้องการ ถึงแม้จะเสี่ยงอันตรายก็ตาม พลังของไอคือผลย้อนกลับโมโดโมโดผลปีศาจสายพารามิเซียทำให้รูปลักษณ์ภายนอกสิ่งที่เธอสัมผัสจะมีอายุย้อนกลับไปครั้งละ 12 ปี ทั้งสิ่งของและสิ่งมีชีวิตแตกต่างจากพลังของบอนนี่ที่สามารถควบคุมอายุขัยของตนเองและคนอื่นได้ทั้งเด็กและแก่ชรา คนที่ 3 บิน ผมเรียกถูกเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ชื่อมันเรียกยากเหมือนกันไม่รู้ว่าบินหรือบิน สมาชิกสำคัญอีกคนที่ชะตาเลวร้ายร่วมกับไอ ในช่วงเป็นทหารเรือเขารอดตายจากการถูกโจรสลัดโจมตี บินติดตามเซตโต้ตั้งแต่อยู่ภายใต้รัฐบาลจนกระทั่งก่อตั้งทหารเรือนีโอ บินมีความสามารถในการต่อสู้คล้ายกับนินจา ทั้งการแต่งกายและระเบิดควันที่ใช้ในการหลบหนี พลังบินคือผลงอกงามโมซ่าโมซ่าสายพารามีเซีย มีพลังในการควบคุมการเจริญเติบโตของพืช คนที่ 4 ชูโซะมีการปรากฏตัวในตอนซีรีส์อีกด้วยในตอน 576 ถึง 578 เขาเป็นทหารเรือนีโอจงรักภักดีต่อเซตโต ชูโซะต้องการเป็นมือขวาของเซตโตแต่เขาพ่ายแพ้ในการต่อสู้แก่ไอจึงได้เป็นเพียงแค่หัวหน้าหน่วยบิน ชูโซะต้องการแสดงความสามารถให้เห็นว่าเขาก็เหมาะเป็นมือขวาของเซตโตเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับลูฟี่และถูกโมมอนก้าจับตัวเข้าคุก ชูโซะเป็นคนทะเยอทะยานและชอบทำอะไรตามใจตัวเองโดยไม่คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาเขายึดมั่นและศรัทธาในตัวเซตโตมากโดยมีความคิดเช่นเดียวกับเซตโตว่าโจรสลัดทั้งหมดในโลกควรถูกจัดการให้หมดนอกจากฝีมือการต่อสู้ที่ร้ายกาจแล้วชูโซะยังมีอาวุธคือบาซูก้าที่กินผลปีศาจสายโชออนเข้าไปอีกด้วย คนที่ 5 จิโร่คุมะอาวุธมนุษย์ที่สร้างโดยกองวิทยาการของทหารเรือนีโอจิโร่ ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าไอหุ่นตัวนี้มาจากรัฐบาลโลกจริงๆมันมาจากกองทัพเรือนีโอครับ PXC นะผมขอเรียก Z แล้วกัน PXZ มีรูปร่างคล้ายกับเปซิฟิต้าสามารถยิงแสงเลเซอร์ที่เหมือนกับผลปิกะปิกะแต่ประสิทธิภาพโดยรวมยังเป็นรองเปซิฟิต้าอยู่ เรียกยากว่ะ ในระหว่างการต่อสู้ของทหารเรือนีโอกับกลุ่มหมวกฟาง จิโร่คุมะจำนวนมากได้ถูกปล่อยออกมาทำลายล้างทุกอย่างรอบตัวแต่ก็ต้องถูกโชกุนแฟรงกี้จัดการอย่างง่ายดายอาจจะมีคนสงสัยตอนดูว่าทำไมมันอ่อนจังเพราะมันเป็นของก๊อปนั่นแหละ ของก๊อปที่ก๊อปของเขามาอีกทีนึง ต่อไปเป็นคำถามถามเล่นๆไม่มีรางวัลนะครับ ถามว่าโชกุนแฟรงกี้หุ่นตัวนี้ขนเข้าไปในเรือทาวซันซันนี่ได้ยังไง เป็นคำถามที่ยากใช่ไหมล่ะครับแต่ผมสงสัยมากเลยมันยัดเข้าไปได้ไง